สวัสดีครับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับวันนี้ผมจะมา รีวิวขลุ่ยสูตรใหม่ที่ผมขายนะครับเป็นขลุ่ยไทยเทียบเสียงสากลมาตรฐานไทยนะครับผมใช้คำว่ามาตรฐานไทยเพราะว่าเราสามารถทำนิ้วควงเสียงไทยได้นะครับ แล้วก็ อันอื่นที่มันมีเสียงซ่อนมาเราก็ทำได้นะครับลองมาฟังเสียงกัน เรานี้เป็นขลุ่ยพะยูงนะครับคีย์ D นะครับแต่ว่าทุกคีย์ ที่ มีขายที่เราทำก็สามารถทำแบบนี้ได้ทุกคีย์นะครับลองมาฟังเสียงกันเลยนะครับจากเสียงโน้ตปกตินะครับ เสียงสูงนะครับ ความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถจับโดได้3ที่นะครับจับโดได้3ที่ที่ที่1ที่ที่2ก็คือโดปกติของโดสูง ที่ที่3ก็คือโดแบบ recorder ของขลุ่ยฝรั่ง ซึ่งขลุ่ยปกติตรงนี้จะเป็นโด sharp นะครับตรงนี้จะเป็นโด sharp แล้วถ้าถามว่าโด sharp จะไปอยู่ไหนโด sharp มีไหมมีครับปิดหมดเลยเปิดรูนี้รูเดียวนะครับ มันก็จะไปตรงกับเสียงของขลุ่ยปกตินะครับ ในตรงนี้ นะครับก็จะตรงกัน แบบนี้นะครับ หรืออีกที่ก็คือจับแต่รูนิ้วค้ำ คือเสียงเดียวกันนี่โด sharp นะครับแล้วก็ คู่ควงนะครับเสียงคู่ควง เสียงคู่ควงของเราเป็นระบบ นิ้วไทยเลยนะครับ เริ่มจากฟานะครับ เดี๋ยวเรียงให้ดูอีกรอบนะครับ ตรงทั้งนิ้วทั้งเสียงนะครับแล้วก็ เสียง ซ่อนนะครับ แล้วก็เสียงซ่อน อีกจุดหนึ่ง3 นิ้วครบโดเรมีฟาซอนลาที ครบนะครับแล้วก็เสียง sharp เสียง flat flat sharp ฟา sharp ก็ยังมีเหมือนเดิม ลาแฟตซอน sharp นะครับลาแฟตทีแฟต โด sharp นะครับมีครบเหมือนเดิมนะครับก็คือ เป็นขลุ่ยไทยเทียบเสียงสากลมาตรฐานไทยเพราะว่าวัดที่นิ้วควงไทยโดยทั่วไปแล้วถ้าขลุ่ยไทยเทียบเสียงสากลเนี่ย นิ้วควงจะไม่ตรงเราก็ต้องทด จะใช้ปกติไม่ตรงอย่างซอน ถ้าปกตินะครับอันนี้เป็นคีย์ C มันจะสูงใช่ไหมครับถ้าเราจะให้มันตรงเราก็ต้องปิดอีกรู ก็ต่ำไปนะครับมันไม่ค่อยตรงนะครับจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยแต่ขลุ่ยเรานี้ ตรง ครับขลุ่ยไทยเทียบเสียงสากลมาตรฐานไทยนะครับจาก1ขลุ่ยบรรเลงครับทุกคีย์นะครับของเราจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยจับโดได้3จุดเหมือนกันทั้งหมดก็มีเสียงซ่อนเหมือนกันทั้งหมดนะครับแต่บางเราอาจจะกำลังแก้ไขบ้างนะครับเช่น B flat เนี่ยอาจจะมีเสียงสูงแกว่งนิดๆเนี่ยครับโดยประมาณนี้เราก็กำลังปรับปรุงแก้ไขแต่เสียงควงตรงเสียงอย่างอื่นก็ตรงนะครับแต่อาจจะมีติดนิดๆนะครับ ก็เดี๋ยวแก้ไขปรับปรุงแล้วก็ จะรีวิวให้ทุกท่านได้ชมได้ฟังกันนะครับนี่สำหรับขลุ่ยพิเศษแต่ขลุ่ยอื่นผมก็ยังขายเป็นปกติอยู่ก็มีขลุ่ยที่ หลากหลายนะครับหลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นขลุ่ยอู้ขลุ่ย PVC ขลุ่ยอะไรต่างๆก็ยังขายเป็นปกติไม่ใช่ว่าอันนี้ดีกว่าอันนั้นอันนั้นดีกว่าอันนี้ความพิเศษของแต่ละอย่างก็มีไม่เหมือนกันนะครับมีไม่เหมือนกันแต่อยากให้รู้ว่า ขลุ่ยในรุ่นนี้สูตรนี้นะครับเป็นขลุ่ยที่ เราสามารถ นำเอาความสามารถพิเศษของเครื่องดนตรีไทยเข้ามาใส่ในขลุ่ยไทยเทียบเสียงสากลได้และตรงด้วยเพราะฉะนั้นถ้าไปเล่นดนตรีไทยประยุกต์นะครับร่วมวงร่วมอะไรเราก็สามารถใช้เทคนิคการใช้เสียงควงได้แล้วไม่ผิดเพี้ยนนะครับตรงด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวขลุ่ยไทยเทียบเสียงสากลมาตรฐานไทยไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับจาก1ขลุ่ยบรรเลงสวัสดีครับ